ไปอีกแล้ว
กลับไปรัก
อันนี้คือกล่องที่ 4 เท่ากับเหลือ 3 กล่องแล้วนะ
กลับไป
ตอนนั้นเหลือ 4 กล่องนี่เหลือ 3 กล่อง
บันทึก
A520M-HVS ดูฝาหลังกันก่อนครับ ไม่ได้แกะใช้อีกแล้ว ทำไมถึงไม่แกะใช้ล่ะ ไม่รู้นะครับ สวยมากเลย บอร์ด ดูความงามแต่ละใบสิครับ ดูตามคลิปที่ผมแพ็ค A520M-HVS ได้เลยนะครับ แต่ละใบนี่เนี่ย สวยแบบเนี้ย ใบนี้ serial number นี้ครับ ลงท้ายด้วย 6 ตัวสุดท้ายแล้วกันเนาะ 308918 มีวอยจ้ะ จากกิ้งขอบแปะเข้าไป นี่ ดูรอบๆ พร้อมกล่อง เช่นเคย สวย เหลือ 3 กล่องสุดท้ายนะครับ กล่องก็มีหนังสือกับแผ่นดิสที่ไม่ได้ใช้ เหมือนเคย แล้วก็ not M.2 ก็ใส่เข้าไปให้แล้ว แกะจากซองใส่เข้าไป ไป แพ็ค ส่งคุณลูกค้า ก่อนอื่นเลยก็ต้องใส่เข้าไปใน ซองที่สีเหมือนประหลอด ที่เอาไว้ป้องกันปีศาจเช่นเคย ทำไมปีศาจกลัวประหลอดวะไม่เข้าใจ นั่นดิ ปีศาจวิทยา ตอนนั้นคุยกับอาจารย์สุภาพ อาจารย์สุภาพบอกว่า ซูด เฮดีส ทอ จริงๆยังมีมากกว่านี้อีกมากมาย เขาบอกว่ามีคนที่ในเรื่องเล่านะ แต่อย่าเชื่อผมนะ ผมมั่วนะ มีตำนานเล่าว่า ใครนะ เมียของซุดมึงมีพลังมากที่สุด แต่จำชื่อไม่ได้นะ เขาบอกว่าตำนานกับแอดเวนเจอร์ไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดนะ ถ้าไปอ่านในตำนานจริงๆ ท่านอาจารย์สุภาพนามสมมุตินะ ก็คือผู้สอนปรัชญาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ผมก็ชอบคุยกับแกเวลาแกเล่าเรื่องแบบนี้ว่าแบบนี้แบบนี้นะ เฮดีสอย่างเงี้ย ไปคุมนรกเพราะอะไร แต่ผมจำไม่ได้แล้ว ใครรู้บอกด้วย ประมาณนี้ในการใส่เข้าไป โพไซดอนคุมน้ำใช่ไหม ทะเลใช่ไหม แล้วทอคุมอะไร สายฟ้าเหรอ พอพูดมาถึงเรื่องนี้ก็พูดถึงเรื่องของธานอสนะครับ มีคนเคยบอกว่าความจริงความคิดของธานอสไม่ได้ผิด สวยๆ ที่ธานอสบอกว่าจะดีดนิ้วแล้วให้เหลือประชาชนเพียง 50% ใช้แบบสุ่ม เพราะเขาคิดว่ามนุษย์ทำลายทรัพยากรโลก เขาก็คิดไม่ออกแล้ว อีกไม่นานเนี่ยโลกจะพังทลาย ความคิดเขามีคนบอกว่าไม่ได้ผิดนะ เป็นการปกป้องโลก แต่เขาก็ทำไม่สำเร็จ เพราะว่าโดนอะไรวะจำไม่ได้ โดนย้อนเวลานี่ ขนาดลูกสาวตัวเองเขายังยอมสละ และเขาก็ร้องไห้ เพื่อที่จะรวบรวมมณีทั้งหมด ใส่เข้าไปในถุงมือและดีดนิ้ว ดีดนิ้วเพื่อประสงค์ให้ มนุษย์หายไป 50% โลกจะได้อยู่ได้ไง คิดดูสิ โลกเราเต็มๆอ่ะ ถ้าคนหายไป 50% อ่ะ โลกมันจะกว้างขึ้นเท่าไหร่ใช่ไหม แต่คราวเนี้ยฝั่งมนุษย์ก็ไม่เห็นด้วย เพราะว่ามันมีทั้งคนดี คนไม่ดีอะไร จริงๆคนมาคัดแบบละเอียด คัดจาก เอ้ย คนดีนะ วัด ทำเครื่องวัดจิตใจขึ้นมา สร้างมาว่า ไฮเทคเลย ให้สตาร์คสร้างมาก็ได้ โทนี่สตาร์ค วัดว่า ไอ้นี่จิตใจดีไม่ดี วัดได้ป่าวะ มันจะดีขนาดไหน ถ้าเราสามารถคัดแยกคนดีกับคนเลวได้ ซึ่งในปัจจุบันทำไม่ได้ ก็จึงมีการต่อสู้กัน คนดีบางทีก็โดนเอาเปรียบ คนดีบางทีก็เจอคนไม่ดีลุม ถูกไหมครับ มันเป็น นานาจิตตังอ่ะ อย่างล่าสุดผมดูคน ที่บอกว่าเดี๋ยวเอากระโถนตีปากอะไรเงี้ย ก็ได้ความรู้ แล้วก็ดู อีกมุมหนึ่งที่เขาออกมา เคลมตัวเอง นี่จะดราม่าไหมพูดไปเนี่ย ไม่เอาละ เปลี่ยน แต่ผมว่าเคลม ยากอยู่นะ นี่อะไรวะ มาจากไหนนี่ เดี๋ยวเราจะใส่ลงกล่องนะ เอาเรื่องธานอสดีกว่า เรื่องอื่นไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเป็นเรื่อง ธานอสก็เก่ง สู้ก็เก่ง ตัวก็ใหญ่ม่วงๆ ใน .A ยังไม่มีฮีโร่ชื่อธานอสดีกว่า ทำไมเขาไม่สร้างธานอสใน .A วะ นะ อุ้ย เสียงแหบ นะ มาวางกันข้างล่างกันก่อนนะ แต่เดม แต่เดแต่แต่แต่โป๊ะเข้าไปหนึ่งที เดี๋ยวไปหาอีก อ่ะ นี่ ปึกปึกเข้าไปปึกปึกจากนั้นใส่กล่องลงไปในกล่อง ปึ๊บ เอ้ยไม่ได้ด้านนี้ไม่ได้ต้องด้านนี้ด้านนี้ดีกว่า ไม่ตึงเห็นไหม โคตรจะพอดีอ่ะ จากนั้นก็ เอานี่ยัดข้างๆไป ด้วยการตัด พับด้านยาวลำบากกว่าพับด้านนี้ง่ายกว่ามันมีรอยพับอยู่ถ้าพับด้านนี้ยากนะพับด้านนี้ไปแล้วก็ใส่ มิลมิล นี่ก็เหมือนกันพับด้านนี้แล้วก็ใส่ ตรงนี้ก็ต้องมีด้วย เอามาหั่น ประมาณนี้แล้วกัน นี่แล้วกัน เหนียวที่เป็นเลย ก็จะยัดด้านนี้ นี่ยัดด้านนี้ โคตรแน่นเลย นี่ไปเสริมตรงนี้ เสริมดวง ลง <laughs> อ่ะเพียงเท่านี้ก็จะโคตรแข็งแกร่งรอรับได้เลยนะครับ โคตรเป๊ะกรีดตรงนี้ได้เลยปึกไม่โดน วัสดุภายในแน่นอน กล่องนี้ก็จะเหี่ยวๆหน่อยในบางจุดไม่รู้ทำไม เนี่ย เหี่ยวหน่อยนึงซื้อมาใหม่แล้วเนี่ย ทำไมล็อตนี้เหี่ยววะ เสียใจเลย แต่ไม่เป็นไร เหี่ยวแต่แพ็คข้างในถึก ใส่แท้งอ่ะใส่สเต็งแพ็คแบบสเต็ง ออก hard ใครอยากแพ้ก็มาร่วมเล่น .A กับช่อง จีบีไม่รู้ได้นะครับผมก็เล่นอยู่ในนั้นด้วยเป็นทีม 55 มาเลย search เลยช่อง จีบีไม่รู้ภาษาอังกฤษ JIBI วรรค MAIROO และเรามาแพ้ไปด้วยกัน โอเคไหมครับ แต่ถ้าคุณทำให้ผมชนะได้เดี๋ยวผมลดราคาคอมพิวเตอร์ให้ก็ได้จัดไปถ้าสนใจชิ้นไหนนะพาผมไปชนะขึ้น rank อ่ะ ผมขอขึ้น LG ก่อนไม่ยากมาก ก็ค่อยไป Ancient กับ DY ถ้าขึ้น Immortal ให้ได้นี่เดี๋ยวลดให้พิเศษ
กลับไปรักยังทันไหม
หนักๆ โอเคขอบคุณที่เลือก Gling-Collaboration ครับ
ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา